สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อ
ไว้จึงได้
ว่าจังใดมื้อนี้วันพุธได้พ่อมาตามเลขลาวได้บัดมื้อนี้
อ้าววันพุธนะสบอ
พุธแล้วจ้า
<laughs> อ่าพุธกับพุธพฤหัสกับพฤหัส
พ่อเฮ็ดหยังอยู่จ้าว่างบ่จ้า
โอ้ยตอนนี้กำลังดูคลิปอยู่
อ๋อ
วันนี้ปิดร้านนอนเว้นอีกแล้ว
โอ้ ปิดสองมือเลยบ่พ่อ
ฮะ
ปิดสองมือเลยบ่
เอ๊ะยายเราบ่ค่อยสบาย
อ๋อจ้าจ้า
ไม่ได้เฝ้าคนบ่สบาย
อืม
ฮะ อืม จังไรแล้วนี่เนาะลาวสาวลาวบวกสาวน้อยคักคัก
จ้าพ่อ
อ้าวเด่นวิ่งรูด
จ้า
หนึ่งกับศูนย์
ลาวเด่นวิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ค่ะ
วันนี้จะให้จับคู่เองหรือจะจับให้สองชุด
จ้าพ่อ
สองชุดหมายความว่าชุดเต็มชุดใหญ่
จ้า
ราคาคัน เอฟ ซี เพิ่นสิเล่นไงเพิ่นตัดเอาคือสิตัดให้เพิ่นก็ได้
จ้าพ่อ
แล้วแล้วแต่เพราะมันมันจังเบิ่งแล้วมันจังสิกระชับลงแน่นะ
จ้า
มันสิบ่เทอะทะปานใด เหมือนกับคนกินยาลดความอ้วน
จ้า
<laughs> หาแนวออกดิ
โอ้ยเนาะเออ
เอออ่ะ วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์
จ้าพ่อ
จับเป็นชุดใหญ่ลงไปเลยจับเฮี้ยงกันเด้อ
จับเฮี้ยงกัน
เออเพราะว่าชุดหนึ่งจับจับข้างหน้าลงมานะ
จ้า
อ่าชุดสองนี่ก็จับข้างหลังลงมาสินะ เห็นเป็นแถวลงมานะเลขหกเลขชุดใหญ่น่ะ
อืม อ๋อ จ้าจ้าพ่อ
เอออ่ะหรือชุดแรก ชุดแรกนี่คือชุดเด่นเด้อ
ชุดเด่นค่ะ
ชุดเด่นชุดเด่น
ค่ะ
ชุดเด่นก็มีศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด
เออแล้วก็จับแยกลงมาคือเคยพาจับน่ะ
อ๋อจ้าพ่อ
เออจับแยกลงมา ล่ะแต่ตัวพ่อจับนี่พ่อพ่อพ่อจับหาตัวมือนี่พ่อจับแต่หกตัวกับสี่ตัวนะ
โอ้จ้าจ้าพ่อ
เข้าใจบ่
เข้าใจจ้า
เออจับหกตัวแล้วก็เราก็มาจับสี่ตัวลงมาแล้วก็สามตัวสองตัว
จ้า
เพื่อให้มันกระชับขึ้น
จ้าพ่อ
เออเอาชุดรอง
ชุดรองค่ะ
รองก็มีสองเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง
สองเจ็ดห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
เออนี่แหละก็จับนี่ก็มาจับสี่ตัวก็ห้าเจ็ดห้าหนึ่ง
จ้าพ่อ
ที่นาลงมาเนี่ยเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งนี่แหละจับจับแบบนี้มันจังสีโบเทอะทะโบหลายนะ
จ้า จ้าพ่อ
อ่าเบิ่งแล้วมันก็คือจัง เออเป็นจะเป็นจะเบิ่งแน่นะ
อืม
อ่ามันกระจายโผล่มันหลายอย่าง
<laughs>
บานิกาไปที่เก้าเสียน
จ้าพ่อ
เก้าเสียนก็มีหกสองหกสามหกสี่
หกสองหกสามหกสี่
ห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสองห้าสามห้าสี่
สี่สองสี่สามสี่สี่
สี่สองสี่สามสี่สี่
อืมสวยงามวันนี้ก็สวยงาม
จ้า
อืม แล้วก็ เลขอ่าเลขน้อยนี่เนี่ย ตัววิ่งแต่ให้ตัววิ่งรูดไป
จ้าพ่อ
แล้วก็จะจับจับคู่ชุดให้ สองสองชุดสองชุดหมายหมายความว่า
จ้า
อ่าเดี๋ยวจะจับให้ดูเอาวิ่งรูดก่อน
จ้าพ่อ
ห้ากับเก้า
น้อยวิ่งรูดห้ากับเก้าค่ะ
เอออ่าตัวที่ จับมีห้า สี่เก้านี่เรียกสามตัวเด้อ
จ้าพ่อ
อ่าสี่เก้าปากกาเขียนลงต่อกันลงมานี่ก็เป็นสี่เก้ากับเก้าหา
อ๋อห้าสี่เก้า แล้วก็ แยกเป็นสองตัวได้สี่เก้ากับเก้าห้าเนาะ
แมนถ้าเลขสูตรนี้ไม่ต้องกลับ
จ้า
ก็แล้วแต่ถ้า เอฟ ซี จะกลับก็กลับ
จ้าพ่อ
นะ หนึ่งสองสามจะมีให้อยู่สองชุดแต่ชุดจะมีอยู่แค่สามหางสามหัว
จ้า จ้าพ่อ
อืมเอาชุดที่สอง
จ้า
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ห้าสามกับสามหก
ห้าสามกับสามหกค่ะ
นั่นแหละโอเค ย่อๆแต่ถ้าใครอยากจะวิ่งจะรูดก็ห้ากับเก้านี่แหละก็ทำเหมือนเดิมที่เคยพาจับนั่นแหละ
จ้าพ่อ
เออห้าก็มีห้าอะไรมั่งล่ะไล่ไล่เข้าไป ห้าก็จะมีขาเลขขี้มันก็จะมีหาหนึ่งหาสามหาเจ็ด นี่นะ
จ้า
จะได้อยู่สามสามคู่ นั่นล่ะกันหลักเก้าก็มีเก้าหนึ่งเก้าสามเก้าเจ็ดจังซี่นะ
จ้าพ่อ
เก้าห้านั่นเก้าห้าพอเก้าห้ามันขามันกอดข้อกันมากก็ซื้อน้ำแน่
อืม
จังซี่นะ
จ้าจ้า
เพราะว่าเฮ็ดให้มันกระชับลงไง ถ้าสมมติว่าไผอยาก อยากเล่นคือเก่าที่มันเคยเข้ามา อ่าคือคือว่าหันล่ะคือคือคือผ่านมาว่าหันเข้าหลายๆนั่น
จ้าพ่อ
เออแล้วเฮาก็จับ จับนั่นก็จับเอาหากับเก้านี่ไปแลนใส่ใส่หนึ่งใส่สามใส่เจ็ดนี่ล่ะ
จ้า
เออแล้วก็เอาเก้าไปแลนใส่หนึ่งใส่สามใส่เจ็ดนี่นะ
อืม
อืมนี่นี่คือเพราะว่ามื้อนี้มันลงเลขคีกเบิดมันจะบ่มีเลขคู่มันก็เลยได้หน่อยคู่เข้าใจบ่
จ้าพ่อ
เออก็เลยเฮ็ดเฮ็ดอ่าชุดนี้แถมมาให้แต่มันก็มาชนกันอยู่เก้าห้าห้าเก้า
จ้า
ห้าสามสามห้านี่นะ
แม่นจ้าพ่อ
อืมก็มาชนกันอยู่เลขเก้าเสียนก็มีห้าสามก็มีหกสามก็ เออมันก็ชนกันอยู่เลขมื้อนี้ก็พอเล่นคือสิบ่ได้เงินได้ทองกันอยู่ดอก
นั่น
อืม เพราะว่าได้นี่อ่ะ ดวงมันก็มาเฮ็ดดวงกำลังมาบ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งนะ
จ้าพ่อ
อืม ถึงมันสิถิ่มอย่างหนึ่งมันก็ได้มาสองอย่างมันยังไข่อยู่เด้
แม่นอยู่จ้า
<laughs> เสร็จแล้วพอพอพอบ่ได้นั่งนั่งเกิดนั่งเจ้าอยู่
จ้าพ่อ
ยังไข่เนี่ยถือว่าช่วงนี้ก็ เป็นวิถีหมายที่ดีอยู่มันก็เดินหายอยู่นะ
อืม
อืมก็พอได้จับพอได้เล่นพอได้รุ่น ล่ะ ผู้ติดตามผู้ยังก็สิได้สู้ได้ลาภกันอยู่ดอกบ่ได้หน่อยก็ได้หลาย
จ้า
อืมมันซื้อหลายก็ได้หลายซื้อน้อยก็ได้น้อยคือว่าน่ะ
ช่วงนี้ เอฟ ซี กำลังจอบห้าน้อยพ่อนี่ล่ะ <laughs>
อ่าให้ยังอีหยังบาดนี่
อ๋อมื้อนี้คือสิบ่มีรถพามาเนาะพ่อเนาะ
มื้อนี้รถบ่พามาบ่มีดอกเพราะว่าบ่ได้เปิดห้านไง
จ้าจ้าพ่อ
ปิดห้านเดี๋ยวมื้อใดปิดห้านก็เปิดห้านก็จังเอา
จ้าพ่อ
จังซี่นะก็ ช่วงนี้ เอ่อแม่บ้านก็บ่ค่อยสำบายก็เลยต้องหยุดซะก่อน
โอ้
เจ้าจะข้าวซะก่อน
จ้า
เปิดห้านคือสิมันแหละคือสินี่คือสิมันปิดไปเป็นอาทิตย์พุ่นล่ะคือ
อืม
เบิ่งกันสอบเบิ่งก่อน
จ้าจ้า
มันสิเป็นจังได ก็เลยว่าอะ มีก็เอาไปตามมีนี่ล่ะ
จ้า
แต่จำได้ก็เอาจำนั้น อ้าวใช่คลิปแรกไว้พ่อใน เอฟ ซี แน่
จ้าพ่อ
เอฟ ซี ก็ได้ผู้เขามาส้มมาฟังก็ได้ พิจารณาเบิ่งให้มีสติการเล่นการหยังก็ได้ อืมมีสติไว้แล้วก็ ผู้ใดจับตัวใดมือแรงขอให้ โชคให้หมาในลำให้รวยซื้อตัวใดก็ออกตัวนั้น ขอให้โชคโชคลาภลาภมีเงินมีทองใส่กันมือแรงลำลำรวยๆ จบแล้ว
<laughs> สาธุ
เออ โอเค
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ขอให้แม่หายไวๆเด้อพ่อเด้อ
เออเอาใจซอยกันแน่
จ้า จ้าพ่อ
ครับผม